พี่นี่ทำดีๆ
วันนี้เราจะมาต้มไก่นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ย่างย่างหัวหมู สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับ เซฟหน่อยครับผมเออต้มไก่ต้มไก่
ต้มไก่ มา
เออต้มไก่ กลับดีๆย่าง
อ้า
โอ้ยมันแสบตาบ่
ก่อน
ย่างหัวหมูพี่น้อง ย่างหัวหมูกับนี่นี่ สองคน อากาศมันหนาวครับผมพาเพื่อนมาฝิง
ฮ้อนฮ้อน
มาดังมาดัง
พี่น้อง
ดังเตา
มันฮ้อน
ยังก็
พี่น้องมันฮ้อน
มันฮ้อน มื้อนี้
วันนี้
บ่ให้ไปโรงเรียนครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่สบาย ซ่อมเมืองอาการก่อน
ต้องเบิ่งอากาศให้มันหายก่อน
ให้มันหายก่อนนี่ล่ะเศร้าเย็บท้องแล้วบ่
เออ
น้องแน่ๆดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป
ฮะ
เออจับขึ้นไปกินน้ำเยอะๆนะลูก น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหนไปเอาน้ำมากิน โอ้น้ำค่ะ อย่าซอยพอย่างหมูอยู่
ว้ายแสบ
เอ็ด เอ็ดซุ่มบัง <coughs> บังบังลมครับผม ลมแห้ง
ลุง
เพิ่นพึ่งกลับมาจากนอนบ้านย่านล่ะ
ลุงแห้ง ค่ะ
เดี๋ยวตะหน่อยย่างหมูกันนะพี่น้องย่างหน้ากากหมู
ตาหน่อยปิ้งไก่ก่อน
เอา บ่แม่นปิ้งไก่ ย่างหน้ากากหมู โอ้มึงไม่หีบไม่หีบอยู่ใส่ ไม่หีบไปเอาไม่หีบไม่พ่อเนี่ยอยู่ใส่ อยู่ใส่
นี่นี่นี่
อ่ะ จับเอาก็ได้ดอก
แสบมาก
ฮะ
หมูแสบมาก
หมูเสียบหมูยังเสียบนี่
หมูนี่
โอ้ยอย่าเฮ็ดเล่นหลาย เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆมักมักเครื่องมัก
หมูนะคะวันนี้เราจะมา
ผงนัว ซอสปรุงรสครับผม
กินหมู
ย่าง ย่างไฟนิ่มๆ
ต้มให้มันเสร็จก่อนนะคะ
ขอโทษขออภัยน้ำลูกข่อยเพิ่น
อ้า
อ้าว เออเออเออเฮ็ดรถ
ว้า
เดี๋ยวสิแม่เพิ่นไปซื้อบักแตงอยู่เดี๋ยวสิตำบักแตงพร้อมครับผม
เส้นแตก
อย่าตีมัน <laughs> ต้มไก่หรือเฮ็ดหยังนี่
ตรงไก่ตัว
ต้มไก่สักตัวว่าซั่น คือบรรยากาศ ลมแห้งครับพี่น้อง สิกลับมาหนาวอีกรอบนึงคือได้บ่พี่น้อง สิหนาวใส่ ตุ๊ดจีนคือได้บ่ บรรยากาศบ้านทุ่งครับกับคนลูกทุ่งลูกทุ่ง มื้อนี้ เลี้ยงควายให้ปานวลครับผมเลี้ยงควายให้ปานวล มาลามกิน ลูกเขาครับผม ก็อยากมีควายของตัวเองบ้าง แต่ว่าก็บ่ทันมีเงินซื้ออยู่พี่น้อง ไว้สิซื้อจักแม่อยู่ไว้เลี้ยง ให้นี่นี่เลี้ยง พอได้เป็นแม่พันธุ์ นี่ละ
ลืมใส่เกิบ แม่ล่ะลืมใส่เกิบแม่
นั่งอยู่เก่งกันนั่งตรงนี้สิคะ
ลมมันแห้งพี่น้อง
ไม่ทำ
แม่มันเสียงหยัง
นี่นี่กินเขา โอ้
เขาก็ไข่ต้ม
ไข่ไข่ต้มป้อนลูกอะ
แม่ซื้อรองเท้ามาแต่ใส
ซื้อรองเท้ามาแต่ร้านถือดีร้านอันอันร้านยี่สิบบาท
นะ
จ้ะ
อีหล่าสิลองใส่ลองเบิ่งบ่
อืม
เออใส่ได้บ่
มันเท่มากแม่
อีมันเท่มากว่ะ
นั่ง นั่งผิงไฟย่าง
พ่อแม่
หมูกิน
สวัสดีจ้าป้าป้าน้าน้าแล้วบ่
มันรอง รองเท้าหนูคือเป็นเท่
โอเคสวัสดีค่ะนี่
โอเคค่ะนั่งดีๆนั่งดีๆมานั่งฟังนี่
แม่มันสวยเลย
มานั่งฟังพี่ จ้า
มันไม่ใช่รองเท้าติดกันหน่อย
มานั่งฟังพี่เร็วๆ
จ้า มานั่งพี่มานั่งพี่
เอายังเต็งไว้เนี่ย
มันแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งกินข้างถังขยะนี่บ่ แต่ว่าถังขยะตะหน่อยคือมีแต่ขยะแห้งพี่น้อง บ่มีเศษพวกอาหารมีแต่ถุงพลาสติกครับผมนี่เอาไปเมืองก็ได้
เท่
ที่ขยะ พวกกระดาษพวกกล่องพวกถุงพลาสติกครับผม ถ้ามันเป็นพวกขยะนั่นขยะผักขยะหยังที่สิเฮ็ดปุ๋ยหมักกะ
มานี่มานั่งนี่
ใส่หั่นแต่ว่ามันแห้งหมดแล้ว
กล้วย
อืม
กล้วยเลี้ยงกล้วยบ่มี
ทำความสะอาด อันนี้มันจะเศษ กระดาษ พวกเศษอาหาร ตั้งเทียก็ให้ไก่ครับผมมันก็เลยบ่มีแมงวันเท่าไหร่
หนาสื่อควายมาก แม่พี่ตาเหมือนกันเลย
อันนี้ก็สร้าง บังลมให้ลูก
เออใส่เท้าด้วย
กินข้าวกับไข่ ตอนเช้าๆครับผม
นั่งลงค่ะเดี๋ยวมันลื่นเดี๋ยวมันลื่นค่ะ
อันนี้ก็ย่างชิวๆต่างฟิงไฟไปน้ำพี่น้อง เอา
นี่ละมันเป็นจังซี่ละ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอาเส้นเส้นแห้งก็ได้ที่น่ะเอา
อากาศนี่เนี่ยเป็นจังไดแม่เมื่อคืนเหี่ยวบ่
อันเหี่ยวเหี่ยวจ้ะ
เจ็บท้องบ่
บ่อัน ที่คัดตะย้ำมันนี่ที่คัดตะย้ำมันเหี่ยวออกแม่จ้ะแต่ว่าบ่มีเลือดแล้วแต่ว่าก็หาเขาให้กินยาตามที่เพิ่นสั่งให้กินไปตลอดเลยจ้ะ
อืม อืม
นั่นละเดี๋ยวป้อนเขาแล้วก็สิป้อนยา
ก็ปัสสาวะ
อักเสบ
อักเสบครับผม
แล้วก็สิอันอันอันให้กินน้ำหลายๆ
แม่นหมอบอกบอกกินน้ำหลายๆมันยังขับเหนียวออก
จ้ะ
อืม
หมอบอกว่าให้กินน้ำหลายๆแล้วก็อ่า ช่วงนี้ก็ เวลาเพิ่นเหี่ยวเพิ่น
พดไปโรงเรียนก่อน
แค่ยังบ่ให้ไปโรงเรียนจ้ะช่วงนี้เวลาเพิ่นเหี่ยวเพิ่นหยังก็ให้ทำความสะอาดทำหยังให้เพิ่น
ดูแล
แม่มันมีน้อย
เพิ่นไปตกปลาใช่นี่คือใส่ชุด ก็ยังนักตกปลาใช่ปะ
พี่พิมพ์ให้เอื้อยพิมพ์ให้
โอ้ ใส่เสียดูดาเดมอนป้อนเข่ากันพี่น้องป้อนเข่า
เดี๋ยวแม่บีสิหาให้อีกอยู่มื้อ
เดี๋ยว ตะหน่อยก็แพ้ว่าก็สิได้นี่ล่ะ ย่างไฟอ่อนๆครับผมสิมีทานบ่บุ ย่างไฟอ่อนๆ
แม่ขาวตาม
เห็นบ่นี่ถ้าเฮาย่างไฟอ่อนๆมันสิสีงามเลยเห็นบ่
แม่มาขาวออกไปสิ
เออขาวออกไป พี่เน่จะกินข้าว
อืม เครื่องหัวครับผมเครื่องเครื่องหน้ากากเครื่องแม็กมั้ง
แม่น้องเอ๋ย กินข้าว
จ้ะ
แม่พูดตอบไง
เออ น้อง
กะขุดหลุม
น้องเนเน่จะกินข้าวขาว
ขุดหลุม แล้วก็ เอา อันนี้มาห้องเฮ็ดเป็นหลุมโบราณไหม
อือ อือ
หลังไฟฟิงมื้อเช้า
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ มัน
ใส่รองเท้า
มันใหญ่เกินไป
แม่ซื้อหยังมา
แตง
เออตำหมักแตงครับผม เดี๋ยวตำหมักแตง
เข้าไปในบ้านนี่มีแต่คนถามข่าวนี่นี่
ที่ เพิ่นเห็น
พ่อจ๋า
ลงเฟซซั่นแหล้ว
จ๋า
อืม
เรือเขา
ก็ เนาะ ผู้ใดสิคิดว่าเพิ่น สิเป็นตาหน่อยก็ตกใจแม่เพิ่นก็ตกใจกำลังซักผ้าอยู่ตาหน่อย ไปเคียนคุ้ยปะนวลเอาคุ้ยนอน <coughs> เอาคุ้ยนอนน้ำ พ่อพ่อมาเบิ่งลูกคือมีเลือดออกว่าซั่นลูกเจ็บเด้นี่ว่าซั่น
อ่า
ตาหน่อยก็ได้ผูกคุ้ยไว้ขึ้นมาเบิ่ง
มาเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นหยังล่ะว่าซั่น เลือดออกว่าซั่นเหี่ยวแล้วเลือดออกห่วยบ่ได้เด้แม่ว่าซั่นพาไปหาหมอเลยไปตรวจว่าซั่น
ๆได้เฝ้าไป
ตาหน่อยก็ว่าให้แม่เพิ่นอยู่ดอก ปล่อยลูกไปไสบ่ว่าซั่น คิดไปทางใหม่พู้นแหล้วตาหน่อยคิดไปทาง
ย่านไปตัว
อืม ย้าน แต่ว่าไปตรวจแล้วเอ่อ อวัยวะเพศก็บ่มีรอยอิหยัง บ่มี
นี่นี่อยู่นำแม่ตลอด
อืมบ่มีแผลบ่มีหยัง
เอาลูกอ่ะ
ก็
อ่ะ
เป็นแค่ท่อปัสสาวะอักเสบแม่นบ่แม่หมอวินิจฉัยออกมา
อ่า
หมอเพิ่นตรวจหมดเดะ
ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
เออติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนั่นล่ะพี่น้องเกิดอาจ เหี่ยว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 แหละ
อั้น อั้นเยี่ยวแหน่
อืม
เอ่อ ห้องน้ำบ่สะอาดแหน
อื่ม
เขา อั่น คือจั่ง ไปโรงเรียนซี้เด็กน้อยมันหลายแม่นบ่ล่ะก็เปลี่ยนกันเยี่ยว
อืม
เปลี่ยนกันเยี่ยวซี้แหมยามเออ
ก็อาจสิเนาะอืม หรือไปนำที่สาธารณะ
นั่นล่ะ อือหรือมื้อเพิ่นไปเต้นนั่นเพิ่นกินน้ำหลายแล้วเพิ่นอั้นเยี่ยว
อืม เออเพิ่น
ขึ้นสั่วสิได้เต้นซี้น่ะ
เพิ่นใส่ชุด
อืม เพิ่นบ่กล้า เพิ่นบ่กล้าไปเยี่ยวนั่นแหม แล้วเพิ่นก็พอเต้นแล้วแล้วบัดนี้ลงไป
อืม
ลงไปแม่ก็สังเกตอยู่เดะ แต่ว่าเพิ่นบ่บอก แต่ว่าเพิ่น แล้วบัดนี้เพิ่นคือสิปวดแรงนี่ว่าแม่แม่จ๋าน้องปวดเยี่ยวแรงแล้วพาน้องไปเยี่ยวแหน่ซั้น ก็เลยพาเพิ่นไปเยี่ยว
เพราะว่าเพิ่นใส่
เพิ่นใส่ถุงน่องแล้วเพิ่นก็อาจสิ อาจสิ
<laughs> ระคายเคือง
อือ บ่กล้าเยี่ยวจั่งซี้แหม
อืมนี่ๆมาเล่นมันมากินข้าวลูก
กินข้าวก่อนเร็วเร็ว
โอเคพี่น้องตาหน่อยย่างหัวหมูเดี๋ยวจังไปกินข้าวกับตาหน่อยเนาะพี่น้องนั่งพาลูกพาเมียนั่งผิงแดดก่อนอืม ผิงแดดก่อน โอ้ยกินข้าวอ้วนน่ะเห็นบ่
เออผิงไฟ
กำลังงาม กำลังงามกำลังงาม
ลาก่อน
นี่มา
อุ้ยเอามีดมาผ่าออกนี่ ถ้าแม่มีน้ำพาออกจักหน่อย มันบ่เข้านี่ ฮะ
ลงนั่นมากินมากินกันนะลูกมา
ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮา ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้นำอันใดบ่ถูกใจเนาะ อันใดถูกใจก็ กดเบิ่งให้ในเด้อ รักน้อยๆแต่รักนานๆ ดูแบบจังซี่ล่ะพี่น้อง
ยาก็ปวดเบิดคืนมื้อคืนก็
ปวดอีกแล้ว
บ่ได้นอนเลย
โอ้
ห้าตีตีสามตีสี่มาหัก
อืม
จ้า
จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ หม้องใดดีหม้องใดอันนั้นก็พาไปหมด โอเคพี่น้อง
หือ
สวัสดีทุกคนครับ